คุณเทพชัยคะขณะนี้เรื่องที่มาต้นกำเนิดของไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังเป็นข้อถกเถียงกันอย่างร้อนแรงโดยเฉพาะระหว่างจีนและสหรัฐและกำลังถูกมองว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์กำลังถูกทำให้เป็นเรื่องการเมืองโดยเฉพาะการเมืองระหว่างประเทศนะคะ
ความจริงเรื่องนี้ทางรัฐบาลจีนถือว่ามันจบไปแล้วนะหลังจากที่มีคณะผู้เชี่ยวชาญจากองค์การอนามัยโลกนะครับร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ของจีนลงไปตรวจสอบพื้นที่ในเมืองวูฮั่น นะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดโควิด สิบเก้า เมื่อต้นปีนี้นะครับ แล้วก็มีข้อสรุปเบื้องต้นว่าการระบาดนั้นเกิดจากการที่สัตว์นั้นแพร่เชื้อนี้ไปสู่คนนะครับแล้วก็อย่างน้อยก็ไม่มีน้ำหนักในทางที่ชี้ไปให้เห็นตามข้อกล่าวหาที่ว่าอาจจะเกิดจากการรั่วไหลในห้องปฏิบัติการในห้องแลบในเมืองวูฮั่นนะครับซึ่งจีนก็ถือว่านี่เป็นข้อสรุปที่น่าจะจบแล้วล่ะแต่ว่าในสายตาของอเมริกานะครับแล้วก็ประเทศตะวันตกหลายประเทศเรื่องนี้ยังไม่จบครับเพราะว่าไม่ถือว่า ข้อสรุปเบื้องต้นของคณะผู้เชี่ยวชาญขององค์การอนามัยโลกนั้น ไม่ยังไม่ถือว่าเป็นข้อสรุปที่ถือว่าสิ้นสุดแล้วยังจำเป็นต้องมีการตรวจสอบต่อไป